โอเควันนี้เราจะมาดูวิธีการกดวาล์วนี้ฝา ซี เอ วาล์วสิบหกตัว นะ อันนี้ถอด <coughs> ถอดถอดให้ดูสามตัว กดจะกดให้ดูสามตัว แล้วก็ใส่วาล์วไป นะวาล์ว ใส่ไป ใส่ไปปกติ นะ พอเราใส่วาล์วเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือหนึ่ง ถุงมือ อ่าตัวทีเบอร์สิบสองเพราะว่าจะเลือกจะเลือกเบอร์สิบสอง มันมันบังคับได้ง่าย อ่าแล้วก็ยางในรถ มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานก็ได้ ยางในปกติ อ่าโอเค แล้วเราเอาถุงมือ พับ อ่าพับ พับเพื่อจะยัด ตรงนี้ตรงตรงวาล์ว ตรงหลุมวาล์ว อ่ะ พอยัด ยัดไปเสร็จเราก็คว่ำฝา เพื่อไม่ให้วาล์วมัน ไม่ให้วาล์วมัน ทรุดลง กดนิดนึง วาล์วมันจะได้ไม่ทรุดลง อ่ะ เราก็ เอาสปริงใส่ หมวกวาล์วแล้วก็ใช้ เกือกม้าใส่ไปปกติ ทำเหมือนกดวาล์วทั่วไป แต่เราไม่ใช้ซีแคม อ่ะเกือกม้าใส่ปกติ ใส่ไป โอเค ครับเราจะเอายางในมอไซค์วางไปวางไปเป็น เขาเรียกหมวกวาล์ว แล้วก็เอาตัวทีวาง กด ปั๊บ มันจะเข้าไปในเสียงเนี่ยก็พอดีเลย อ่ะเข้าไปปกติ นะ โอเคดูกันใหม่ ยางในวาง วางปกติ แล้วกดไม่ต้องแรงครับ เสียงจะตึ๊บตึ๊บแล้วก็มันจะเข้าไปพอดีนะ โอเคแล่น ไม่มีอะไร อีกตัวหนึ่ง กด ปึ๊บ อ่ะ โอเค ง่ายๆครับ อุปกรณ์นิดเดียว สบาย โอเคเป็นการเสร็จสิ้นการกดวาล์วนะเราลองเคาะดูมันจะไม่หลุด เข้าปกติ เข้าปกติ ทุกอย่างปกติ